สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คอยดูแลปกปักรักษาดวงชะตาของคุณนะ ท่านมีพลังงานที่แรงมาก นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวของคุณนะคะแรงมาก ท่านคอยช่วยเหลือคุณอยู่ค่ะท่านจะคอยช่วยเหลือคุณเรื่องอะไรเดี๋ยวเราใช้ไพ่นะคะสิทธิกริยาสำหรับนี้ในการเปิดดวงเปิดชะตาให้กับทุกคนนะคะขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ปกปักรักษาตัวของทุกๆท่านทุกๆคนที่ถูกดึงดูดมาเจอคลิปนี้นะคะขอให้ท่านช่วย สื่อสารเปิดพลังงานไพ่นี้ส่งตรงถึงคุณด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง monna tarot ค่ะพลังงานวันนี้เป็นพลังงานโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครทั้งสิ้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมให้ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่คอยปกปักรักษาตัวคุณนั่นแหละ นะคะท่านดึงดูดให้คุณได้มาเจอคลิปนี้นะคะถ้าคุณรู้สึกว่าต้องตาต้องใจกับคลิปนี้เหลือเกินขอให้คุณดูให้จบนะคะเพราะท่านต้องการจะสื่อสารอะไรกับคุณ พลังงานไพ่ใบที่หนึ่งค่ะหนุมาน ว้าวมากนะคะท่านคอยปกปักรักษาคุณค่ะ นะคะท่านบอกว่ามันเป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่มากๆในการปกปักรักษา เพื่อช่วยให้คุณได้ไปถึงฝั่งฝันนะคะพลังงานของคนที่มีความรับผิดชอบเป็นคนที่มีจิตอาสาเป็นคนที่มีความกล้าหาญนะท่านคอยปกปักรักษาคนเช่นคุณเพราะคุณนั้นนะคะ เกิดมาเหมือนมีภารกิจบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ที่ต้องทำต่อจากนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่ง เป็นสิ่งที่ช่วยเหลือสังคมเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือคนน่าจะเป็นนะคะบุคคลที่มีภารกิจทางด้านจิตวิญญาณนะ คุณไม่ต้องห่วงนะถ้าคุณมีภารกิจทางด้านจิตวิญญาณนะคะถึงมันจะเป็นงานหนักรู้สึกเหนื่อยแต่เมื่อใดที่คุณเข้าสู่เส้นทางนี้นะคะ คุณจะเป็นคนที่เจริญไปด้วยนะทางกายภาพทางโลกสมบัติอย่างแน่นอนนะคะท่านบอกว่าไม่ว่าตอนนี้คุณจะแบกภาระอะไรอยู่ท่านจะช่วยให้คุณนะคะ เบาบางในเรื่องของภาระนะไม่ว่าจะเป็นภาระหนี้สินนะคะหรืออะไรที่คุณแบกเอาไว้ขอให้คุณวางใจค่ะคุณจะผ่านจุดนี้ไปอย่างแน่นอนเพราะดวงชะตาของคุณจะต้องทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้นะคะคุณจะเป็นคนที่แบบช่วยเหลือสังคมนะ นะอาจจะช่วยเหลือในทางคำพูดคำจานะ การเยียวยาจิตใจ บางคนก็อาจจะเป็นการช่วยเหลือแบบ ให้ทางออกนะคะให้แสงสว่างทางธรรมทานอย่างนี้ก็ได้นะคะพลังงานของคุณเกิดมาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากๆนะ นะคะรู้จักหน้าที่ของตัวเองมีความขยันหมั่นเพียรเป็นคนเจ้าเสน่ห์นะคะคิดไวทำไวนะแล้วก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง ท่านอยากจะบอกคุณว่าปักษาวายูค่ะว้าวนะคะคุณจะมีชื่อเสียงที่เป็นอมตะ คุณจะมีเสน่ห์นะคะที่เป็นอมตะ และคุณนะคะจะมีความโชคดีร่ำรวยเป็นอมตะด้วยค่ะ พลังงานของความล้ำค่านะทุกคนจะเห็นถึงความสำคัญของคุณเห็นถึงความสามารถของคุณค่ะ เหมือนพลังงานบางอย่างของคุณจะถูกเปิดนะ นะคะและเป็นพลังงานของคนที่จะมีความโดดเด่นมากๆนะคะและพลังงานของปักษาวายุเนี่ยคือพลังงานของการเรียกทรัพย์เรียกเงินนะท่านกำลังช่วยคุณในเรื่องของธุรกิจการงานการเงินอยู่นะคะถ้าใครนะตอนนี้เวลานี้นะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคุณกำลังจะถูกช่วยเหลือค่ะ บางคนบอกว่าแบบปัญหาหนี้สินภาระหนี้สินเยอะมากเลยนะคะเหนื่อยอกเหนื่อยใจไม่รู้ว่าทำไมนะคะ มันไม่หลุดพ้นสักทีนะรู้สึกเป็นเวรเป็นกรรมยังไงก็ไม่รู้เนาะ บางคนอาจจะแบกภาระนะทางครอบครัวนี่แหละเป็นหัวหน้าครอบครัวแต่คุณรู้ไหมว่าคุณจะหลุดพ้นนะคะคุณจะเป็นคนที่มีวาจาดีด้วยนะนะวาจาเกี่ยวกับการเรียกทรัพย์วาจาเกี่ยวกับการหาทรัพย์นะคะการเรียกเงินเรียกทอง นะจะทำให้คุณถูกปลด ออกจากภาระหนี้สินนะคะพลังงานของท้าววิรูปักษ์เกิดขึ้นค่ะ นะคะเจ้าแห่งนาคทั้งปวงนะท้าววิรูปักษ์เป็นผู้ปกปักรักษานะคะท้าว เป็นผู้ที่ปกปักรักษา ประตูแห่งจตุโลกบาลทางทิศตะวันตกนะคะผู้ที่มากด้วยทรัพย์บาดาลผู้ที่มากด้วยทรัพย์สินนะคะ คุณเป็นคนที่มีจิตเมตตาสูงมากๆนะคะนี่แหละจะส่งผลทำให้คุณนะคะมีทรัพย์มากร่ำรวยเหมือนพลังงานของทรัพย์บาดาล นะคะอาจจะมีลูกหลานขององค์ปู่พญานาค นะเป็นผู้ที่นับถือองค์ปู่พญานาคหรือมีสายสัมพันธ์นะกับองค์ปู่อย่างแน่นอนนะถ้าไม่งั้นนะคะท้าววิรูหกไม่เกิดขึ้นเนาะเจ้าแห่งนาคทั้งปวงผู้ที่มีจิตเมตตาสูงและเป็นผู้ที่บันดาลนะเกี่ยวกับเรื่องโภคทรัพย์ทรัพย์สมบัติทรัพย์บาดาลนะคะ พลังงานวันนี้ดีมากๆเลยเนาะ นะคะสวยงามนะไพ่ใบต่อไปเป็นพลังงานของพระศิวลีเกิดขึ้นค่ะคุณ โอ้โหสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมาเพื่อประทานพรความโชคลาภ ท่านมาเพื่อช่วยเหลือคุณให้คุณหลุดพ้นจากความลำบากทั้งปวงนะไม่ว่าจะเป็นความลำบากทางด้านการงานการเงินจะทำให้คุณหลุดพ้นจากปัญหาอุปสรรคนะก้าวสู่พลังงานของผู้ที่ได้ลาภมีความรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สินในชีวิตนะไม่มีคำว่าอดอยากไม่มีคำว่าอัตคัดและขาดแคลนแต่คุณจะต้องสร้างกุศลร่วมกันนะทำดีร่วมกันกับการปฏิบัตินะการปฏิบัติดีการทำดีการถือศีลจะดีมากๆการสวดมนต์นะคะหันหน้าเข้าสู่ทางธรรมจะทำให้คุณเจริญไปด้วยและทางโลกและทางธรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คอยปกปักรักษาดวงชะตาของคุณนี้นะท่านบอกว่าท่านคอยประทานโชคลาภให้กับคุณประทานทรัพย์ใหญ่กับคุณนะประทานความรุ่งเรืองในชีวิตขั้นสุดให้กับคุณนะเพียงแค่คุณพร้อมรับเข้าสู่เส้นทางแห่งธรรม นะคะ เท่านั้นเองอะนะลองในเรื่องของการถือศีลนะสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิก็ได้ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะคะเป็นอะไรที่แบบว่าคนทั่วไปบุคคลทั่วไปนะพลังงานของสาธุชนคนทั่วไปทำได้ทำง่ายๆนะไม่ยากไม่ได้เสียเงินเสียทอง ปฏิบัติเองได้เองนะคะ พลังงานของการปราศจากโรคภัยด้วยนะ คนที่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ มีโรคเวรโรคกรรมรักษาไม่หายนะคะ คุณจะหลุดพ้นจากเคราะห์กรรมโรคกรรมบางคนนะคะ หาต้นเหตุแห่งโรคภัยไข้เจ็บไม่ได้ ทานยาก็ไม่หายนะคะเขาเรียกว่าโรคเวรโรคกรรมนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่า ท่านไม่เพียงแค่ประทานพรความโชคลาภและความราบรื่นในชีวิตให้คุณเท่านั้นนะ สิ่งที่ท่านคอยประทานให้คุณอยู่นะตอนนี้เวลานี้เลยนะคะ คือช่วยเหลือในด้าน อาการเจ็บป่วย สิ่งที่มองไม่เห็น นะคะ เจ้ากรรมนายเวร ที่ยึดติดคุณเอาไว้อะท่านก็คอยช่วยคุณอยู่นะ นะสิ่งที่ไม่ดีกำลังจะเข้ามาท่านก็คอยปกปักรักษาดวงชะตาให้กับคุณด้วยนะ พลังงานหมายเลขที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณเนาะหมายเลข11อะนะ โอ้สัญญาณแห่งความสำเร็จ ช่วงนี้คุณอาจจะเจอ Angel Number นะ111บ่อยก็ได้นะเห็นเลขซ้ำๆเกี่ยวกับเลข1บ่อยๆหรือว่าจะเป็นยอดไลค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเลข11ขึ้นมา11 11อะไรประมาณนี้นะคะ พลังงานของหมายเลข21เนาะมีเสน่ห์พลังงานของพระจันทร์นะคะพระจันทร์ กับพลังงานของพระอาทิตย์อะโอ้รวมพลังกัน นะทั้งมีเสน่ห์ทั้งร้อนแรง นะคะพลังงานของนะคะหมายเลข55หมายเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แล้วก็หมายเลขของ81นะคะ จุดเริ่มต้นแห่งความสำเร็จเนี่ยท่านบอกคุณนะคะ พลังงานของคุณเจอความสำเร็จนะคะประสบโชคดีอย่างแน่นอนพ้นจากทุกโศกโรคภัยด้วยนะ ไม่เพียงแค่ได้โชคลาภอ่ะได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วย พลังงานของคนที่จะเจอหมอดียาดี บางคนกังวลนะคะแบกในเรื่องของภาระหนี้สินก็จะ เบาบางนะคะบางคนถึงขั้นหมดหนี้หมดสินเลยนะเข้าสู่พลังงานของความร่ำรวยอ่ะความไม่อดอยากความไม่อัตคัดขาดแคลนนะบางคนบอกว่ารักษาเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บมานานมากๆ แต่ไม่มีทีท่าว่าจะหายขาดเลยนะคะ มาถึงจุดที่คุณจะต้องลาจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วเช่นกันนะคะเป็นพลังงานของพระแม่โพธิ์ศพอุ้ยคุณ นะคะพระแม่โพธิ์ศพเนี่ย เป็นพระแม่แห่งความอุดมสมบูรณ์เลยนะ นะคะเป็นพระแม่ที่ทำให้คุณอะ ไพ่ใบนี้ออกมาพระแม่โพธิ์ศพออกมา แสดงให้เห็นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยให้คุณในเรื่องการทำมาหากินนะคะทำมาหากินคล่อง ให้คุณมีอยู่มีกินนะคะมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตจะทำสิ่งใดก็ประสบผลสำเร็จนะได้รับความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต แบบสมบูรณ์พูนสุขอ่ะ นะคะ ในเรื่องจะมีในเรื่องของข้าวปลาอาหารนะไม่ขาดนะไม่มีคำว่าอดอยากในสารระบบของคุณต่อจากนี้แล้วนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุณพลังงานท่านแรงมากณจุดเนี้ยท่านยังไม่แสดงตัวที่ชัดเจนนะ แต่ที่แม่หมอเห็นนะคะก็มีแหละนะมีองค์พญาครุฑองค์พญานาคพระศิวลีนะคะ แล้วก็พระแม่โพธิ์ศพ พลังงานของคุณเป็นพลังงานของลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายองค์นะ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมารักษาดวงชะตาของคุณ บางครั้งก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะห้อมล้อมคุณช่วยเหลือคุณในคราเดียวกันในเวลาเดียวกันก็มี นะท่านจะมาหาคุณในช่วงเวลา กลางคืน และส่วนใหญ่เหมือนพลังงานของคนที่ชอบสวดมนต์ทำสมาธิในช่วงนั้นนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามานะเข้ามาแล้วก็ส่งเสริมช่วยเหลือนำทางแนวทาง คุณไม่โดดเดี่ยวในเส้นทางสายนี้อย่างแน่นอน คุณไม่โดดเดี่ยวในโลกนี้อย่างแน่นอน ต่อให้คุณพบเจอปัญหาอะไร ก็ขอให้คุณทำสมาธิสร้างสติปัญญาเอาไว้นะคะท่านจะคอย guideline และ เดี๋ยวเรามาดูนะคะพลังงานไพ่ใบต่อไปอยากจะบอกอะไรคุณนะ เป็นพลังงานของพระพิราพค่ะ เป็นพลังงานของคนที่นะคะถูกปกป้องจากอาถรรพ์มนต์ดำค่ะ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะเมื่อรวมพลังกันแล้วอะ มีพลังมีบารมีที่รุนแรงมากๆคอยคุ้มภัยคุณจากเภทภัยอันตรายทั้งปวงค่ะ คุ้มครองคุณจาก สิ่งที่มองไม่เห็น มนต์ดำไสยศาสตร์ไสยดำอะไรประมาณนี้นะคะ อาถรรพ์ต่างๆนะสิ่งที่ไม่ดีท่านบอกว่าท่านคอยปกปักรักษาดวงชะตาของคุณอยู่นะคะ พลังงานแรงจริงๆพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มกันคุณแรงมากๆเลยนะ และสำหรับเพิ่มเติมนะคนที่ ชอบในเกี่ยวกับเรื่องนาฏศิลป์ศิลปะนะช่วงนี้นะคะ ท่านจะดลบันดาลอะให้คุณมีเขาเรียกว่าอะไรล่ะมี passion ประมาณเนี้ยมากขึ้น นะคะการงานจะประสบผลสำเร็จมากขึ้นหรือช่วงนี้นะคะมีพลังงานของคนที่ต้องใช้เสียงเพลง นะคะในการทำสมาธิเกี่ยวกับการทำคลื่นเสียงอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคนที่ชอบศิลปะชอบดนตรีนาฏศิลป์ ต่างๆนะทำงานเกี่ยวกับวงการบันเทิง ดีนะดีนะ บางทีพลังงานของคุณมีคู่แข่งด้วยอะนะมีคู่แข่งที่เขาคิดจะทำไม่ดีกับคุณบางคนร้ายกาจ นะทำอาถรรพ์มนต์ดำใส่คุณบางคนนะใช้ในเรื่องของการกลั่นแกล้ง นะคะการว่าร้ายการนินทาการใส่ร้ายแต่พลังงานของคุณหลุดพ้นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มกันคุณนะคะ ไม่ว่าเขาจะส่งของแรงมาเท่าไหร่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มกายคุณแรงกว่าส่งกลับตีกลับพวกเขาหมดเลยนะคะได้รับอันตรเขาจะได้รับในสิ่งที่เขาอะส่งมาให้คุณอะมันย้อนกลับมาถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะแต่ถ้ามีพลังงานของคนที่เขาเมตตาต่อคุณใจดีต่อคุณทำดีต่อคุณนะ นะเขาก็จะรับสิ่งที่ดี พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณอะแม่หมอจะบอกเห็นชัดเจนมากถ้าใครดีกับคุณ ท่านจะดีตอบนะคนคนนั้นก็จะเจริญรุ่งเรือง ถ้าใครร้ายกับคุณนะท่านก็จะโต้ตอบให้นะ หน้าที่ของคุณคือปฏิบัติในเรื่องของบารมีบุญต่อไปค่ะนะคะคิดดีทำดีสร้างในสิ่งที่ดีถือศีลนะสร้างบารมีทำบุญต่อไปไม่ต้องใส่ใจกับคนที่เขานะคิดร้ายว่าร้ายทำร้ายคุณนั่นคือหน้าที่ของท่านนะหน้าที่ของท่านใหญ่หลวงมากๆนะแม่หมอเชื่อมกับพลังงานไพ่ใบที่หนึ่งออกละนะที่แม่หมอดึงมาไพ่ใบแรกเลย คุณมีหน้าที่ที่จะสะสมบุญและสร้างบุญนะคะและเพิ่มพลังบุญให้แก่ท่านได้เลย อะไรที่ไม่ดีคนไม่ดี สิ่งที่ไม่ดีต่างๆที่จะเข้ามานะท่านก็จะสะท้อนย้อนกลับให้คนพวกนั้นได้รับผลของกรรมได้รับเวรกรรมอย่างแน่นอนใครที่คิดดีทำดีกับคุณนะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับคุณเขาก็จะนะคะมีส่วนร่วมในชีวิตของคุณอะเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองไปพร้อมๆกันกับคุณนะคะช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะท่านบอกว่าท่านคัดสรรคนที่เข้าหาคุณมากๆเลยนะคนที่คิดไม่ดีคนที่คิดร้ายกับคุณท่านจะทำให้คุณเห็นนะคะแล้วก็ได้แยกจากโบกมือลาบายบายจะเห็นสันดานเห็นท่าแท้ของคนพวกนั้นนะคะคุณจะได้อยู่กับพลังงานของกัลยาณมิตรที่ดีคนที่ดีคนที่เขาหวังดีและซื่อสัตย์กับคุณนะคะนี่คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกล่าวกับคุณเช่นนั้นนะพลังงานของพฤหัสบดีค่ะพลังงานของพ่อแม่ครูบาอาจารย์โอตีอีตีแล้วตีอีนะคะพลังงานของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะพลังงานของหมายเลข16เพิ่มเติมนะคะแล้วก็หมายเลขอ๋อมี36นะคะกับ16เป็นพลังงานของคนที่นะคะจะได้รับความยุติธรรมพลังงานของคุณเป็นคนที่มีคุณธรรมประจำใจด้วยนะมีปรัชญาชีวิตนะที่แน่นอนมีการศึกษาถ้าพูดถึงเรื่องของการศึกษานะการศึกษาประสบผลสำเร็จคิดจะทำอะไรคิดจะศึกษาลงทุนทำอะไรประสบผลสำเร็จจะได้รับการไกด์ไลน์จะได้รับการนำทางจากครูภายในของคุณจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของคุณและนะคะการที่คุณถูกดึงดูดเข้ามาเจอคลิปเนี้ยนะก็ไม่พ้นพลังงานของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครูของคุณนั่นแหละท่านดึงดูดคุณเข้ามานะคะพลังงานของคุณเป็นคนที่มีครูแรงสิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงนะคะที่คอยปกปักรักษายิ่งทำดียิ่งคิดดียิ่งได้ดียิ่งจะมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะคะเนี่ยพลังงานของคุณคำพูดของคุณจะเป็นดั่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของคุณด้วยนะจะมีคนมากมายต่อจากนี้เคารพรักแล้วก็นับถือคุณมากๆเลยนะนี่คือสารที่ท่านส่งมาบอกคุณค่ะที่แม่หมอบอกว่าคุณมีภารกิจบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่มากๆนะคะบนโลกใบเนี้ยบนจักรวาลเนี้ยคุณอาจจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์คนต่อไปนะที่ช่วยเหลือคนที่ให้คำแนะนำคนในเรื่องของคำพูดอย่างนี้ก็เป็นไปได้เพราะพลังงานของปักษาวายุนะคะเป็นพลังงานของคนที่โดดเด่นทางด้านวาจานะแล้วยิ่งพูดดีทำดียิ่งช่วยเหลือคนมากเท่าไหร่การเงินการทองนะคะกายภาพทางโลกของคุณอะมันเจริญรุ่งเรืองแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของคุณนะคะพลังงานของคนที่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้ความรู้คนให้คำสั่งสอนคนนะชี้นำทางให้คนพ้นทุกข์นำทางใช้คำพูดให้คนประพฤติไปในทางที่ถูกที่ต้องที่ควรหรือเป็นพลังงานของคนที่ให้ธรรมทานแก่คนก็เป็นไปได้เพราะมีพลังงานของไพ่ซิวลีเกิดขึ้นนะคะ ในเส้นทางสายนี้บางคนบอกว่าถ้าเราปฏิบัติในเส้นทางสายนี้ทางด้านจิตวิญญาณในการช่วยเหลือคนนะบางคนบอกว่าตั้งจิตนะคะอยากเป็นจิตอาสาอยากช่วยเหลือคนแต่มันจะมีผลกระทบต่อชีวิตของคุณไหมต่อรายได้ของคุณไหมต่อการเลี้ยงดูครอบครัวไหมเพราะพลังงานของคุณก็เป็นพลังงานของคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะไม่มีผลอย่างแน่นอนถ้าคุณเข้าเส้นทางเนี้ยนะกิจการงานอะไรที่คุณทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวก็จะเจริญรุ่งเรืองค่ะนะจะเจริญรุ่งเรืองไปทั้งสองเส้นทางนะไม่ว่าจะเป็นเส้นทางแห่งการช่วยเหลือคนหรือนะคะธุรกิจการงานของคุณยิ่งให้ยิ่งช่วยยิ่งได้รับเนี่ยคือพลังงานของคุณนะไม่มีคำว่าอัตคัดและขาดแคลนค่ะนะสำหรับคนที่เข้าสู่เส้นทางนี้ก่อนที่คุณจะเข้าสู่เส้นทางนี้นะชีวิตของคุณก็ผ่านอะไรมาเยอะเนาะวิบากกรรมบางสิ่งบางอย่างนะบททดสอบแห่งชีวิตก็ค่อนข้างที่จะมากกว่าผู้คนด้วยนะคะอ่ะเรามาดูพลังงานไพ่ใบต่อไปเป็นพลังงานของเจ้าที่ปู่ย่าตายายนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณที่อยู่อาศัยของคุณด้วยนะท่านคอยที่จะประทานทรัพย์ประทานโชคให้คุณนะจะมีคนที่ได้โชคนะคะจากที่อยู่อาศัยด้วยนะหรือบ้านเรือนของคุณสถานที่ทำงานของคุณนั่นแหละค่ะเป็นแหล่งทำมาหากินนะที่ทำมาหากินขึ้นมากๆทำมาค้าขึ้นนะคะเจริญรุ่งเรืองสำเนี่ยมีพลังงานของคนที่นะคะ กรวดน้ำอุทิศบุญอุทิศกุศล นะทุกครั้งที่ทำบุญให้แก่เจ้าที่เจ้าทางของคุณด้วย นะคะทุกครั้งที่คุณทำบุญอาจจะอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าทางโดยเอ่ยถึงชื่อนะเลขที่บ้านเข้าไปเนี่ย นะบุญจะส่งให้ท่านนะยิ่งท่านมีความสุขมากเท่าไหร่ยิ่งท่านมีบุญมากเท่าไหร่นะท่านจะคุ้มครองให้คุณได้อยู่เย็นเป็นสุขในที่อยู่อาศัยของคุณด้วยนะคะพลังงานของที่อยู่อาศัยขึ้นมา2 วันละ นะไม่ธรรมดาจริงๆที่อยู่อาศัยดีเจ้าที่เจ้าทางดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีนะคะ พลังงานของคุณนะคะเป็นพลังงานของคนที่มีวาจาดีมีคำพูดที่ดีมีคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ บ่งบอกถึงพลังงานของคนที่ต้องสร้างสมาธิสวดมนต์อยู่เสมอด้วยนะ นะเป็นพลังงานของผู้ที่ จะพ้นจากเคราะห์นะเนื่องจากการอุทิศกุศลให้กับพวกสัมภเวสี มีพลังงานของสิ่งที่ไม่ดีคอยรังควานก่อกวนคุณอยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยช่วยแต่ใดๆตัวของคุณเองนี่แหละสร้างบารมีที่สูงมากๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกอย่างหนึ่งที่หมอเห็นคือความศักดิ์สิทธิ์ภายในตัวของคุณเลยอะ ภายในตัวของคุณเลยอะ ตัวคุณเองเลยอะ จิตใจของคุณเองเลยอะ เฮ้ยความศักดิ์สิทธิ์มาจากตัวของคุณนะที่แรงอยู่เนี้ย ความดีคุ้มครองคุณ บุญกุศลที่สร้างคุ้มครองคุณค่ะ นะคะ จากสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นคนไม่ดีนะ หรือพวกสรรพวิญญาณสิ่งที่ไม่ดีต่างๆพลังงานของคนที่รู้จักบาปบุญคุณโทษค่ะ พลังงานของคนที่พ้นเคราะห์ได้ด้วยพลังงานบุญการสร้างกุศลของตัวคุณเอง และคุณเองอ่ะเป็นคนที่อุทิศบุญอุทิศกุศลให้กับนะสัพพวิญญาณ สัมภเวสีผีเร่ร่อนหรือแม้กระทั่งเปรตอยู่เสมอ บางคนเขาก็บอกว่าอย่าไปทำบุญให้กับพวกนี้มันจะคอยติดตามทำให้เราตกทุกข์ได้ยากทำให้เราติดขัดทางด้านการเงินนะให้อุทิศแค่ตัวเราเอง อุทิศให้แค่เทวดาประจำตัวของเราก็พอนะแม่หมอเป็นคนหนึ่งนะที่อุทิศให้กับทุกสรรพวิญญาณค่ะ ตลอดมาแล้วชีวิตกิจการงานของแม่หมอรุ่งเรืองค่ะ ไม่เป็นดังนั้นนะ รู้สึกว่ายิ่งให้อ่ะโดยเฉพาะบุญอ่ะนะยิ่งให้มากเท่าไหร่ยิ่งอุทิศมากเท่าไหร่อ่ะเรายิ่งได้รับความเจริญรุ่งเรืองได้รับสิ่งที่ดีในชีวิตอย่างแน่นอน อันนี้คือความเชื่อเพราะแม่หมอคืออยู่ในจุดที่ต่ำสุด นะแล้วจน มาอยู่ในจุดที่สูง มีความสุขสบาย มีธุรกิจการงานนะที่เป็นของตัวเองมีความมั่นคงเนี่ย หนึ่งเลยนะก็จากการที่แม่หมอชอบ อุทิศบุญให้กับพวกสรรพวิญญาณ นะคะเพราะเราเชื่อ นะว่าถ้าเขาร้ายกาจกับเราเขาเข้าไม่ถึงเราหรอก นะคะแต่ถ้าผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆนะก็ขอให้บุญนั้นส่งถึงเขาทุกๆท่าน โดยรวมแล้วนะคะแม่หมอเห็นพลังงานของคนที่มีศีลมีธรรมนะมีศีลที่บริสุทธิ์ มีความมีบุญที่แบบว่าสวยใสสะอาดหมดจดนะ พลังงานของคุณนะ ต้องถือศีลนะ ทำได้ไหมอะแม่หมอมองว่าไม่ยากนะ พลังงานขององคุลีมานค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่านะนอกจากท่านจะคอยปกปักรักษาดวงชะตาของคุณแล้วนะคะท่านก็นะ คอยนำทางให้คุณอะอะไรที่คุณจะทำผิดนะท่านก็คอยแนะนำแสงสว่างกับคุณ แล้วตัวคุณเองนะก็มีภารกิจในการถ่ายทอดในการช่วยเหลือคนนะในการให้ธรรมทานความสว่างแก่คนด้วย ให้การนำทางคนนะให้ผู้คนที่เขาคิดไม่ดีนะได้กลับอกกลับใจด้วยนะ เป็นพลังงานของนะสิ่งไม่ดี ท่านคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะแม้กระทั่งนะเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านที่อยู่อาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะพลังงานของอาทิตย์นะพลังงานของคุณเป็นคนที่จะมีอำนาจวาสนา มีความยิ่งใหญ่มากๆนะคะมีความเป็นผู้นำนะโดยรวมนะจากพลังงานหน้าไพ่เนี่ยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากแนะนำคุณเพิ่มเติมนิดนึงนะ ท่านคอยคุ้มครองรักษาคุณ ต่อเมื่อนะ พลังงานของคุณอะ จะต้องถือศีล นะ จุดเริ่มต้นของศีลศีลไม่ใช่ข้อห้ามนะคะแต่คือความเคารพในชีวิตเมื่อเราหยุดเบียดเบียนใจเราจะนิ่งเหมือนผืนน้ำที่ไม่มีคลื่นเมื่อศีลมั่นคงจิตจะตั้งมั่นสมาธิคือการไม่ไหลไปตามความฟุ้งซ่านมันคือพื้นที่ว่างที่ความจริงจะเผยตัว ปัญญาไม่ได้เกิดจากความคิดมากแต่เกิดจากใจที่นิ่งและเห็นชัดเมื่อมีศีลมีสมาธิปัญญาจะผลิและเบ่งบาน ศีลสมาธิปัญญา คือแกนกลางของอริยมรรคมีองค์แปด ทั้ง8ข้อนี้นะคะไม่ใช่แค่หัวข้อแต่คือหนทางที่คุณจะต้องเดินได้ด้วยตนเองหากคุณกำลังตามหาความออกจากทุกข์นะเริ่มจากการหาทางออกได้จริงก็คือการรักษาศีลศีลไม่ต้องรอให้พร้อมแล้วคุณจะรักษาแต่ถ้าเมื่อใดที่คุณรักษาชีวิตของคุณจะมีความพร้อมอย่างแน่นอนนะคะนี่คือข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะท่านอยากจะบอกคุณไม่ว่าท่านจะมีความศักดิ์สิทธิ์นะมีความแรงแค่ไหนแต่คุณเองก็ต้องสะสมบารมีบุญนะและเน้นในเรื่องของการถือศีลเพื่อสร้างบารมีบุญให้กับตัวของคุณเองด้วยนะคะพลังงานวันนี้แม่หมออาจจะพูดลึกซึ้งไปนิดนึงแต่แม่หมอเชื่อนะว่ามีคนที่เข้าใจและปฏิบัติตามนะคะยิ่งเป็นผู้ที่เห็นแสงแห่งธรรมยิ่งเป็นผู้ที่นะคะมีธรรมะในการนำทางชีวิตนะไม่ใช่เรื่องยากที่คุณจะเข้าใจในสิ่งที่แม่หมอพูดอย่างแน่นอนนะคะศีลมาซึ่ง สติและก็ปัญญา การหลุดพ้นการดับทุกข์นะคะเดี๋ยวมาดูพลังงานของไพ่มหัศจรรย์อยากจะบอกอะไรกับทุกๆท่านเพิ่มเติมนะคะ นะทำบุญลงทานทำบุญกับเด็กกำพร้านะคะเป็นอีกหนึ่งวิธี นะที่จะทำให้ชีวิตของคุณเจริญก้าวหน้า ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะแม่หมอพูดในเรื่องหัวข้อการทำทานไปละนะคะยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีแต่ความรุ่งเรืองในชีวิตไม่มีคำว่าอัตคัดขาดแคลนในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะคะเป็นพลังงานของนะคนที่จะมีความมั่นคงในชีวิตหมายเลข56นะคะมีอสังหาริมทรัพย์มีบ้านนะคะ โดยเฉพาะที่บ้านโดยเฉพาะคนที่กำลังทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์บ้านช่องการปล่อยเช่ารีสอร์ทนะคะโรงแรมอะไรอย่างนี้ดีมากๆเลยนะธุรกิจการท่องเที่ยวนะให้ทำบุญเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการทำทานการทำโรงทานกับเด็กนะ เน้นนิดนึงต้องเป็นกับเด็กนะคะโดยเฉพาะเด็กกำพร้าจะทำให้ดวงชะตาของคุณมีความมั่นคงได้รับทรัพย์สินที่มันใหญ่โตตอนที่ทำนะเราไม่ต้องนึกถึงหรอกว่าเราจะได้รับอะไรขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ อยู่ในจิตที่เป็นกุศลอยู่ตลอดเวลา นะจะทำให้คุณได้ในสิ่งที่คุณเหนือความคาดหวังเหนือความคาดหมายและมันมักจะยิ่งใหญ่อยู่เสมอนะคะเป็นพลังงานของพระคาถาหลวงพ่อรวยนะคะสวดพระคาถานะเป็นคาถาครอบกายนะหลวงพ่อรวยชีวิตของคุณจะร่ำรวยอย่างแน่นอนนะคะคาถาบทไหนคะแม่หมอไป search Google ดูได้เลยนะคะ เป็นพลังงานของนะคะผู้คนที่ได้ทรัพย์ใหญ่อะนะจริงๆนะอสังหาริมทรัพย์บ้านนะ ได้แน่นอนนะถ้าคนที่กำลังมองหาเกี่ยวกับการย้ายที่อยู่อาศัยการสร้างอสังหาริมทรัพย์การทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ปังมากๆนะคะบทสวดโภคชังคปริตนะอย่างที่แม่หมอบอกนะคะไพ่สิวลีเกิดขึ้นจะมีคนพ้นจากทุกโศกโรคภัยด้วยนะเพิ่มเติมนะคะสวดพระคาถาโพ โพชังคปริตสำหรับคนที่มีอาการเจ็บป่วยหรือคนในบ้านเจ็บป่วย พลังคาถานี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆแม่หมอสวดทุกคืนนะ จะปกปักรักษาคุณช่วยคุณในเรื่องของการนะคะโรคภัยไข้เจ็บและคนในบ้านของคุณด้วยนะไม่ใช่เพียงคุณเท่านั้นนะ นะคะวันนี้ไพ่ออกมาดีมากๆเลยเนาะการแนะนำเป็นไพ่แนะนำนะคะเป็นพลังงานของคนที่ถือศีลปฏิบัติธรรมโอ้ยแม่หมอต้องตีกระดิ่งให้คุณค่ะ จริงๆนะต้องถือศีลนะถือศีลปฏิบัติธรรมที่ไหนถ้าไม่ว่างไม่ต้องไปที่วัดก็ได้สร้างบ้านให้เป็นวัดนะคะสร้างบ้านให้ศักดิ์สิทธิ์ถือศีลสวดมนต์ไหว้พระนะอยู่ที่บ้านนี่แหละนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้นะคะเจ้าที่เจ้าทางจะได้รับพลังงานนี้เข้าไปด้วยนะคะกรมหลวงชุมพรว้าวมากพลังงานหมายเลข9พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะท่านบอกว่า ท่านจะประทานในเรื่องของสุขภาพให้กับคุณนะเพิ่มเติมสวดพระคาถานะคะโพชังคปริตนะคะแล้วก็ถือศีลนะท่านจะประทานเรื่องสุขภาพนะสุขภาพแข็งแรงให้กับคุณประทานในเรื่องของการค้าขายสำหรับคนที่ทำธุรกิจค้าขายนะคะการงานการเงินค่ะนะ นะคะท่านจะคอยช่วยเหลือคุณนะคะในเรื่องสุขภาพ สุขภาพร่างกายการค้าขายการงานและการเงินอย่างแน่นอนหมายเลข9คนที่เจริญก้าวหน้านะคะในฐานะหน้าที่ทางการงานค่ะแล้วมันมาซึ่งการเงินอยู่เสมอนะคะเป็นจิตอาสาแม่หมอบอกแล้วใช่ไหมหมายเลข80นะคะความก้าวหน้าของคุณจะมาจากนะคะ การช่วยเหลือคนนี้แหละพลังงานของคุณนะถูกกำหนดนะตัวตนของคุณถูกกำหนดมาตั้งแต่ก่อนที่คุณจะลงมาเกิดแล้วก็ได้นะคะให้คุณเป็นผู้ช่วยเหลือให้คุณเป็นจิตอาสานะคะช่วยเหลือคนจิตอาสาในที่นี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ได้นะเพียงแค่ขัดห้องน้ำวัดนะคะอย่างนี้ก็ใช่กวาดลานวัดคือทุกอย่างอ่ะเป็นจิตอาสาที่ทำด้วยใจนะจะทำให้ดวงชะตาของคุณเจริญรุ่งเรืองเร็วมากๆเลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ความก้าวหน้ามานะเกิดจากพลังงานจิตของคุณด้วย การกินมังสวิรัตินะคะเพิ่มเติมนะการทานมังสวิรัติ นะจะทำให้ดวงดีขึ้น อันนี้ถ้าไม่เหลือบ้ากว่าแรงไม่ยากเย็นมากนะก็ลองทำดูนะคะทำเฉพาะวันพระหรือวันเกิดคุณก็ได้นะหรือกำหนดไว้3วัน7วันนะคะอย่างนี้ก็ดีนะพลังงานขององค์พญาครุฑค่ะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมมีอำนาจวาสนาและมีการถูกคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกองค์ที่คอยคุ้มครองคุณและเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แรงมากๆเลยนะคะคือองค์พญาครุฑนี่แหละมิน่าล่ะแม้กระทั่งคุณใส่มนต์ดำต่างๆก็เข้าหาคุณไม่ได้ นะคะอุปสรรคปัญหาท่านก็คอยกระจัดขัดเป่าให้คุณด้วยนะศัตรูหมู่มารไม่ว่าจะมาในรูปแบบใดนะคะท่านคอยปกปักรักษาคุณอยู่ นะคะการคุ้มครองจากองค์พญาครุฑนะคะจะมีผู้คนมากมายที่มีจิตเมตตาพลังงานของคุณเป็นคนที่มีจิตเมตตาต่อผู้คนแหละนะและคุณจะมีเมตตามหานิยมมากๆนะคะมีอำนาจวาสนา หน้าที่การงานดีสำหรับคนที่นะคะต้องการสอบในเรื่องของ งานราชการนะคะดีประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ เป็นพลังงานของการกรวดน้ำนะคะ ทุกครั้งที่ทำบุญสร้างกุศลถือศีลสวดมนต์ไหว้พระนะทุกครั้งที่ทำงานทำโรงทานนะทำสิ่งใดก็ตาม อย่าลืมกรวดน้ำแผ่จิตให้กับนะคะทุกสรรพสิ่งที่คุณปรารถนาจะอุทิศบุญให้ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรนะคะ จะส่งเสริมดวงชะตาของคุณให้เจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอน แม่หมอไม่ชี้นำเพราะทุกๆคนนะคะเขาจะมีนะการอยากให้เป็นของตัวเอง จิตเมตตาเป็นของตัวเอง นะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีจิตเมตตาอยู่ในใจสูงอะไม่ต้องให้ใครมาแนะนำในการกรวดน้ำแผ่จิตเลยนะคะคุณจะรู้สึกเองว่าคุณอยากจะให้ใครให้พูดได้ด้วยนะคะพระแม่ทับทิมเกิดขึ้นนะคะ การเดินทางความรักความปลอดภัยนะคะ คุณจะถูกรักจากผู้คนนะการเดินทางถ้าช่วงนี้นะคะ มีการเดินทางท่องเที่ยวนะ ดีนะไม่ว่าคุณจะไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมนะคะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือด้วยนะคะ จะดีมากๆเลย เป็นพลังงานของเทพเจ้ากวนอูขึ้นมาสองครั้งสองครา2วันแล้วนะเทพเจ้ากวนอูพลังงานของคนที่จะเจริญด้วยหน้าที่การงานการค้าขายและบริวารดีนะคะ นี่คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านอยากจะบอกคุณนะดวงของพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณแรงมาก แต่ใดๆคุณก็ต้องถือศีลนะคะ ปฏิบัติ นะปฏิบัติตนอยู่ในศีลในธรรมทานมังสวิรัติด้วยก็ได้นะคะมีจิตอาสา สวดมนต์นะคะในพระคาถาที่แม่หมอบอก ว่าจะเป็นคาถาของหลวงพ่อรวยนะคะ หรือคาถาโพชังคปริตในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะจะทำให้คุณเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายและดวงดีมากๆเลยนะคะคุณชอบพลังงานในวันนี้ไหมถ้าชอบนะคะ อย่าลืมจ่ายค่าครูแม่หมอนะคะ ด้วยการกดติดตามแม่หมอค่ะ กดเลยปุ่มแรกปุ่มบวก กดติดตาม นะกดหัวใจ กดไลค์กดแชร์นะอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ที่ดีๆ พลังงานบวกๆแบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะขอบคุณทุกท่านมากๆขอบคุณและ